ผมมีเรื่องเล่าหลอน EP 1 มีครั้งหนึ่ง ผมฝัน ไม่ใช่ เพื่อนผมเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งในระหว่างที่เพื่อนมันไป ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไร มีเพื่อนคนหนึ่งมันบอกว่า มาครั้งหนึ่งมัน พ่อของมันเคยไปสุสานผี แล้วสุสานรถไฟร้างอ่ะ แล้วตอนแรกอ่ะ เพื่อนของพ่อมันอ่ะ บอกว่าถ้าเกิดไปแล้วออกมาตี 3 33 นาทีอ่ะ เอาตังค์ไปเลย 1,000 บาท พ่อมันก็เชื่อไง แล้วพอมันเข้าไปครับท่านผู้ชมอย่างหลอนเลย ตอนแรกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่จู่ๆก็มีคุณตาคุณยายนั่งอยู่ตรงริมรถไฟ บอกว่าหลานออกไปเถอะ อย่ามาเล่นที่นี่มันอันตรายนะ แล้วพ่อของเพื่อน เพื่อนกูมันก็บอกว่า พี่ครับ ครับ แล้วตอนนั้นก็เดินออกไปด้วยหน้าท่าทางแบบเศร้าคงไม่ได้เงินพัน แล้วพ่อของไอ้เพื่อนคนนั้นมันบอกหันไปมอง มันพบว่าตากับยายไม่ได้มีหัวอย่างหลอน แล้วต่อไปมันพ่อของเพื่อนกูมันก็ทำการจับไหล่ของเพื่อนมันอีกคนนึงบอกว่าให้มึงหันไปดูดิ นั่นตาคุณยายไม่มีหัว แต่พอหันไปกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนก็บอกว่ากูเห็นหัวคุณตาคุณยายนี่ พอพ่อของมันหันไป ก็ถึงกับตกใจ เพราะว่าพ่อของมันเห็นคุณตาคุณยายหัวควย